เดี๋ยวไปข้าดูกันที่กูนะ
สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> วันนี้นะเราอยู่กันที่สวนสนุกนะคะสวนสาธารณะนะคะที่หาดใหญ่นะคะแม่เรียกไม่ออกว่ามันคืออะไรคะตอนนี้พี่โบทำอะไรเขามีแต่รถ อ๋อสวนสาธารณะหาดใหญ่นะคะที่นี่ใหญ่มากเลยทุกคนนะคะตอนนี้พี่โบนะคะยืนอยู่ข้างกับตัวไดโนเสาร์คอยาวเฟื้อยอ่ะพี่โบ <laughs> นี่นะคะโอ้ที่นี่บรรยากาศดีมากนะคะวันนี้เรามาตอนสิบโมงกว่านะคะแต่ว่า
ไม่มีช้างด้วย
ไม่มีแดดเลยนะคะพี่โบอย่าลงมานะรถครับนี่พี่โบพร้อมเราจะพร้อมไปผจญภัยกันหรือยังครับ
ครับ ที่ไหน
ผจญภัยกันที่สไลเดอร์ครับ
เอา
เอาไหมครับ
เอาครับ
พ่อพร้อมแล้ว Ready
ยิงเก้า
go ไปเลยครับนี่
ไม่มีเป็นไดโนเสาร์
โอ้ พี่โบก็เป็นไดโนเสาร์เหมือนกันเหรอ
ใช
เป็น่เผ่าพันธุ์ไดโนเสาร์เหมือนกันนะเพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันมีไอ้ตรงเนี้ยทุกคนดูดิโอ้โหเป็นไดโนเสาร์เหมือนกันไดโนเสาร์ไปอย่างเร็วแรงเลย <laughs> โอ้โห ไปไปไปนี่นะคะถึงจุดแรกกันแล้วนะคะนี่สไลเดอร์จุดแรกตรงนี้นะคะเดี๋ยวมารอดูกันว่าพี่โบจะเลือกลงอันไหนนะคะ นี่ดูสิทุกคนที่เนี่ยบรรยากาศดีมากนะคะ ใช่แล้วก็
แม่นี่มีน้ำ
มันเป็นพื้นยางนะคะตรงนี้แบบเวลาเด็กล้มอ่ะไม่ต้องกลัวเจ็บเลยนะคะนี่ ทำดีมากนะคะอันนี้เป็นสไลเดอร์โซนแรกนะคะให้พี่โบนะคะลงสไลเดอร์โซนแรกก่อนเลยนี่
ไม่มีน้ำ
นี่พี่โบกำลังจะไปอันไหน
ไม่มีน้ำเหมือนกัน
โบนัสรอด้วย นี่
เกมต้องเกมมีอีกไหม
มีอีก
แม่ไม่มีนม
<laughs>
หมดแล้ว
ไม่ได้ลื่นสักทีพี่โบ นี่
เขาตาย
มาเลยถ้าพร้อมแล้ว
อันนี้เข้า
go ว้าว
เอาไปยัง
อาเปียกตูดเลย
โบนั่นตัวอะไร
นี่อุ้ยทุกคน
พี่แกแม่
น้องๆเราเจอหมีแคร์แบร์ด้วยทำไม
แต่ตอนนี้มาเลย
มันเลอะอะไรอ่ะ
มันมันอะไร
แต่ว่าหมีแคร์แบร์พี่โบแขนมันขาดด้วยนะ สีชมพูอ่ะ
แต่ตอนนี้เห็นจากเบา
ไม่ครับ
เห็นตัวนี้อ่ะ
โอ้หมีแคร์แบร์แขนหลุดอ่ะพี่โบไปดูเขาดิ แคร์แบร์แขนหลุดนะทุกคนตัวสีชมพูอ่ะ
แม่บีบีบอก
เอ๊แต่ว่า แม่คิดว่าเหมือนมันขาดสีฟ้านะพี่โบลองไปยืนตรงแท่นปูนแล้วทำท่าเหมือนเขาไหมเราจะลองกลมกลืนเป็นหมีแคร์แบร์ดูไหมลูก ทางไหนพ่อเอาลูกยืนตรงแท่นปูนเลย นี่เราจะลองกลมกลืนเป็นหมีแคร์แบร์ดูนะพี่โบจะเหมือนหมีแคร์แบร์หรือเปล่านะทุกคน เอ๊ เย้เป็นหมี Care Bear แล้ว อันนี้หมี Care Bear ตัวสีอะไรเนี่ย หูยทำท่า Care Bear ด้วยนะทุกคน ว้าว อันนี้มันท่าอะไรเนี่ย ท่าสไปเดอร์แมนนะทุกคน โอเคไป นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราเลื่อนอันนี้แล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราจะให้พี่โบไปเล่นสไลเดอร์อันใหญ่ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็ อุ้ย อันเนี้ยพี่โบ เหมือนตัวหนอนเลยอะลูก
พี่นอน
เออชิเมตโจไดหรือเปล่า ไปเลย ไปเลย พ่อไปอย่างไวเลย พ่อไปแล้วพี่โบ อุ้ย โอ้มันน่าจะคืออุโมงค์นะ นี่ โอ้ยอันนั้นเป็นเหมือนรถนะคะ รถพาขี่นะคะ ชมวิว อ๋อ เข้าไปแล้วเหรอ ไหนจ้าเอแม่ด้วยอ๋อโอ้ยจ้าเอพี่โบอยู่ในหนอนนะคะทุกคน พี่โบโดนหนอนเขมือบไปแล้ว <laughs> นี่พ่อเข้าไปด้วยข้างในนะคะ พี่โบจ้าเอ โอ้บรรยากาศดีร่มรื่นมากเลย นี่ อุ้ย ค่อยๆนะครับ ทางนู้นอ่ะมันเป็นเหมือนสไลเดอร์ อันใหญ่ปราสาทเรือกัปตันแจ็คสเปโร่หรือเปล่าพี่โบ ไหนไปดู หูไปอย่างไวเลยทุกคน เฮ้ยพี่โบแต่ว่ามันมีภารกิจนะก่อนที่เราจะไปถึงอ่ะ เราต้องขึ้นมาเดินบนนี้ก่อน พ่อทำให้ลูกดูหน่อยมันไปยังไงครับ โอ้โหโอ้โหแต่ช้าๆได้นะ แต่เด็กช้าๆได้นะ อ้าวไหนลองดูสิ
พี่
อ้าวไหนลองดูสิ
พี่ทำมีไม่ได้
<laughs> พี่ทำเองไม่ได้เหรออ้าวไหนลองก้าวไป เออ ไป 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 อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ก้าวยาวก้าวเท้ายาวอึ๊บ อึ๊บโว้ย ไป
อยากลงไปดูนี่ ที่ชักเลยนะพ่อ
อ่ะขึ้นไปเลยพี่บอลเลือกเอาได้เลยว่าจะไปอันไหน อ่าพ่อช่วยส่งขึ้นนะเพราะว่ามันมีน้ำมันลื่นนะคะพี่โบขึ้นไม่ได้ อ่าไปพี่โบขึ้นไปเลยขึ้นไปสู่เดี๋ยวให้พ่อตามไปนะ ไป อืมไปแล้วไปแล้วโอเคโว้ยพี่โบขึ้นไปหอคอยสไลเดอร์อันสูงเลยอ่ะพี่โบรอแม่ก่อนนะ โอเค อย่าพึ่งนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่โบจะลงมาอันนี้นะ มาพี่โบพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ ready โอ้ยพี่โบมาแล้ว <laughs> ชอบเปล่า เอ้า
อีกเหรอ
พ่อพี่โบพ่อเป็นอะไรอยู่ข้างบนนะเราต้องขึ้นไปช่วยเขาเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะขึ้นอีกมึงรออยู่นะ
นี่พี่โบจะขึ้นไปต่อนะคะทุกคนเดี๋ยวให้พี่โบเล่น
ต้องมาคอยถ่ายพวกหลอดแก้ว
นี่เดี๋ยวให้พี่โบเล่นก่อนนะทุกคนเล่นต่อสักแป๊บหนึ่งนะคะนี่เดี๋ยวเราจะไปโซนอื่นกันต่อนะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้พี่โบนะคะเลิกเล่นแล้วนะเพราะว่าเขาจะออกมา เล่นถ่ายรูปกับช้างนะคะ
อ่าหน้ามาดิ
โอ้ยพี่โบช้างตัวใหญ่มากพี่โบหันหน้ามาหาแม่หน่อย
โหมันขาด หันหน้ามา
โอ้ยฝูงช้างเลยอ่ะลูกมันมียีราฟอยู่ทางนู้นด้วยอ่ะอุ้ยโบกระรอก
ไปถ่ายยีราฟบ้างปะ มาเร็วๆ
ก็ได้กับอีเยอะก็ได้ไป
โอ้ จะถ่ายกระรอกได้ยังไงกระรอกอยู่บนสายไฟเลยพี่โบ
มันอยู่สูงอ่ะ
เออใช่มันอยู่สูงอ่ะพี่โบถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวบอกพี่ๆทุกคนก่อนเดี๋ยวว่าพี่โบขอตัวไปถ่ายรูปเล่นก่อนนะครับ
ถ่ายรูปเล่นกับยีราฟ
เอออ่ะพี่โบบอกพี่ๆทุกคนด้วยไปแล้ว อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายบู
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จิ๊กกะโบนัสด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบายบู
ยไปเลย
ไปเล่นกับยีราฟ